ดูทางเข้าวินดูดิ มีไดโนเสาร์ขยับได้ด้วยอะ อันนี้คือทางเข้าเขาเลยนะคะ ตัวนี้เดินได้ด้วย เฮ้ย อันนี้ไข่มันนี่ มันฟักไข่อยู่ เฮ้ย โอ้โหวินสวยมากอะ
ดีมคิด ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ Amazing Dinosaur ไดโนเสาร์เขาค้อค่ะ อันนี้อยู่ตรงปากทางเข้าเลย ดูทางเข้า ดูทางเข้าวินดูดิ มีไดโนเสาร์ขยับได้ด้วยอะ อันนี้คือทางเข้าเขาเลยนะคะ อุ้ยน่ารักนี่ตรงนี้เป็นลานข้างหน้านะคะ ทางเข้าติดถนนเลย ข้างหน้าก็จะเขียนว่า Amazing Dinosaur at เขาค้อ วิน โหตัวนี้วินชอบใช่ไหม สีอะไรสีลุ้งใช่ไหมครับ พ่อสีลุ้งเนี่ยมันมีหลายๆสีเขาเป็นสีลุ้ง ตัวนี้ไดโนเสาร์คอยาวชอบไหม โอ้ยมันขยับปีกอย่างนั้นเหรอ มันบินใช่ไหมมันบินได้ไหม เอ้ยบินอย่างนั้นเนี่ย บินอย่างนั้นเหรอ ตรงนี้ผ่านไปผ่านมาคือแวะถ่ายรูปฟรีนะคะ ส่วนตรงเนี้ย ข้างหน้าก็มีตัวที่ขยับได้นิดนึง แต่ถ้าเข้าไปข้างในก็คือเสียผู้ใหญ่100เด็ก50 บาท น้องวินนี่ไม่เสียนะคะ เพราะว่าสูงประมาณ90เขาก็ให้เข้าฟรี วินตัวนี้ใหญ่มากเลย วินปะไปกันเถอะ โหวินดูดิข้างบนมันขยับได้ด้วยอะ อุ้ยอุ้ย ข้างบนมันขยับได้ด้วย เขาโดนวินเขาโดนจับไว้ตรงนั้นเหรอ เขาโดนจับไว้ตรงนั้นเหรอ ทำไมไปอยู่ข้างบนน่ะน่าสงสารไหม อุ้ยทำไงดีอ่ะ อุ้ยตรงนั้นก็มีเหรอโอ้ตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่ง วินเห็นเขาเหรอ ทำยังไงอ่ะทำไงเขาถึงจะออกมาได้อ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ โหวินดูเขาเจ็บปวดหรือเปล่าเนี่ย ทำยังไงถึงจะช่วยเขาออกมาได้ ตัวนี้ไข่ไดโนเสาร์3 ฟอง อุ้ยวินดูลูกเขาอยู่ข้างบนนู่น วินน้ำตกน้ำตก สวัสดีเฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ Amazing Dinosaur ไดโนเสาร์เขาค้อเอ้ยเอ้ยทำไมตัวใหญ่อย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้ DREAM KIDs Journey นะคะ อยู่ที่ Amazing Dinosaur นะคะ ไดโนเสาร์เขาค้อค่ะ อุ้ยวินดูดิ มีตัวบินบินอยู่ข้างบนด้วย มันอยู่ข้างบนนะ เฮ้ย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากครับ ตอนนี้เราอยู่ทางเข้านะคะ ของ Amazing Dinosaur เขาค้อ เดี๋ยวซื้อบัตรก่อน บัตรผู้ใหญ่100นะคะ เด็ก50 บาท โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปแล้วครับ เวนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวไดโนเสาร์แล้วนะ เฮ้ย เข้าไปแล้ว บินไปดูตัวแรกเลย ไปดูตัวแรกเลย เป็นเอาไปสู้ได้แล้วนะตัวนั้นอะ วิน ไม่ต้องรีบก็ได้ รอน้องด้วย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรโครงกระดูกเหรอ กระดูกไดโนเสาร์เหรอ ตัวนี้โครงกระดูกไดโนเสาร์ ไหนไปดูดิ เฮ้ยนั่นมันกระดูกนี่ เฮ้ยเป็นกระดูกไดโนเสาร์ เฮ้ยเป็นอันนั้นอยู่ในไข่หรือเปล่า ไดโนเสาร์อยู่ในไข่หรือเปล่า ไทรเซราทอปส์ ตัวนี้จะเป็นประวัติไดโนเสาร์แต่ละตัว โอ้โห วินชอบตัวไหนอะ วินชอบตัวไหน ไดโนเสาร์ปลาหรือเปล่า อะไร อุ้ยไดโนเสาร์หลายตัวเลย อุ้ยวินตัวนี้เหมือนจระเข้เลยอะ เหมือนจระเข้เลยอะ ภูเขาไฟระเบิด วินเหมือนที่เราซื้อมาเล่นเลยภูเขาไฟระเบิด ไหนไหนไหนเราจะเจอไดโนเสาร์หรือยัง เฮ้ย เฮ้ยไดโนเสาร์เต็มเลย อันนี้อยู่ในไข่เหรอ เฮ้ยรีบมานี่ เฮ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยวินดูดิ วินดูดิ เฮ้ย เสียงแหลมมาก ตัวนี้มีขนด้วย เฮ้ย น่ากลัวมาก ตัวนี้ขยับปีกได้ด้วยนะคะ
ได้ป้าหน่อยลูกหันหน้าให้ป้าก็หน่อย
บินดูมันขยับปีกได้ด้วย ดูดู ดูปีกมันดิ วินวิน วิน
ไปลูกไปดูตัวอื่นต่อ
กลัวเหรอวินกลัวเหรอ
ป้าจุงป้าจุง
ตัวนี้อยู่ในไข่วินไปถ่ายรูปกับไข่ไหม อ่ะถ่ายรูปกับไข่ไดโนเสาร์
ถ่ายรูป
เฮ้ยอย่าไปทำเขาดิ กัดไดโนเสาร์กัด
ดูตัวนี้ดิ
เฮ้ย เป็นมันมีผมด้วยอ่ะมันมีผมด้วยเฮ้ย วินมันเดินมาแล้วไปดูดิไปดูดิ เฮ้ย ตัวนี้เดินได้ด้วยเฮ้ย วินเงินเขาหล่นไปเก็บเงินให้เขาหน่อยไปเก็บเงินให้เขาหน่อย ไปเก็บเงินให้เขาหน่อย โอ้ยเนาะ เฮ้ยวินระวังโดนกัดนะ ป๊าป๊าให้เขาเงินให้หน่อย20 บาท โอ้ยวินเอาให้พี่เขาหน่อยเร็ว เอาเงินให้ไดโนเสาร์หน่อยครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยไดโนเสาร์ขอบคุณวินด้วยอ่ะ มาเร็วไดโนเสาร์เขาจะเดินมาวินมานี่มา เฮ้ย
ดูดูไว้ดู
โหยวินระวังตัวนี้มันกัดนะวินดุนะตัวเนี้ย อันนี้หาง วินตัวนี้ทีเล็กหรือเปล่า ตัวนี้ทีเล็กนะคะทีเล็ก เฮ้ยมีกระพริบตาด้วยอ่ะ เฮ้ย โห เช็คซัวโนซอรัสสไปโนซอรัส ขยับโหแขนเขาขยับแบบ smooth มากเลยเนาะ ไทรเซราทอปมาสวัสดีค่ะ มันเขาปรับปรุงใหม่มันจะเยอะขึ้น ชอบตัวนี้เหรอมินชอบน่ารักน่ารักมากกว่าใช่ไหม เขาบอกเขาชอบน่ารักน่ารักเขาไม่ชอบอย่างนั้นมันน่ากลัว ฮะ วินชอบอย่างนี้ใช่ไหม วินชอบอย่างนี้นะคะตัวอย่างนั้นมันน่ากลัวใช่ไหมวิน เฮ้ย ถ่ายรูปกับเขาหน่อยเร็ววินทำท่าอย่างนี้ ท่าอย่างนี้ โอ้โหนี่นะคะชอบอย่างนี้มากกว่านะคะตัวที่มันขยับได้มันน่ากลัว เฮ้ยวินข้างหลังมันก็มีตัวขยับได้ด้วยอ่ะ ดูดิ ดูดิเฮ้ยวินมันตัวเล็กดูมันไม่น่ากลัวมันเป็นตัวเล็ก น่ารักไหม เหมือนเต่าเลยเหมือนเต่าเลยดูดิ มันชื่ออะไร แองคิโลซอรัส โหตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย เฮ้ยวินดูลิ้นมันดิดูลิ้นมันดิเฮ้ย ตัวนี้ทีเล็กไทแรโนซอรัสเล็ก วินไปถ่ายรูปกับทีเล็กเลยไป กลัวใช่ไหม กลัวใช่ไหม เฮ้ยเหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนตัวนี้เลย เหมือนตัวนี้เลยเหมือนไหม เหมือนไหม พาเขาไปหากันเลยเร็ววินพาเขาไปหาพ่อเขาหน่อยเร็ว เนี่ยเหมือนที่วินถือเลยตัวเนี้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันมีสถานที่หนึ่ง
ตัวนี้ชื่ออะไร อโลซอรัส น้องจีนมาถ่ายรูปเร็ว น้องจีนถ่ายรูปกับวิน
จะเพิ่งไป
ถ่ายรูปกับลูกไดโนเสาร์ดีกว่าวิน น้องจีนคะ วินอันนี้อะไรกระดูกเขาเหรอ ปูเนี่ย โอ้ยมันตัวใหญ่อย่างเงี้ย ถ่ายรูปหน่อยอ่ะ งูอายักษ์ ไปดูอย่างนั้นดิ อุ้ยไดโนเสาร์คอยาว วินไปดูดิวินดูมันขยับหางได้ด้วยตัวเนี้ย โหใหญ่มาก อุ้ยวินมันขยับได้ด้วยดูคอมันยาวมาก แต่ตัวนี้มันไม่กินเนื้อคนนะตัวนี้มันกินพืช ไปเดี๋ยววินเราไปถ่ายรูปกับรังนกไป เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ไปมาอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยของใครอ่ะวางไว้นี่แหละเขาอยู่นี่เหรอเขาก็อยู่นี่ มีคนมาโลลืมไว้ไง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเขาวงกตกัน โอเค เฮ้ย วินระวังเอ้ย เอ้ยวินจะโดนกินแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันตัวใหญ่ขนาดเนี้ย ไปครับเอ้ยเข้าไปไม่ได้เหรอเข้าไปไม่ได้มันติดแล้วเขาวงกต เขารีโนเวทอยู่นะคะเขาวงกตไป อุ้ยไข่ไดโนเสาร์เหรอ มันเข้าไปไม่ได้ ตอนนี้ไดโนเสาร์ใหญ่มาก ไดโนเสาร์เยอะมากเลยเนาะวินเนาะใช่ไหม แต่วินกลัวนะคะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวที่ขยับได้ไอชอบตัวที่มันน่ารักน่ารักมากกว่า ไดโนเสาร์เราเจออยู่ทุกที่เลยอ่ะอุ้ยวินไดโนเสาร์ไข่อันนี้มันน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ ตัวนี้มันน่ารักมากเลยที่มันออกมาจากไข่นะ น่ารักไหม
น้องจะล่วงถือดีๆค่ะโทรศัพท์
<laughs> ชอบตัวนั้นเหรอ เฮ้ยอย่ากัดเขาเลยเขาเจ็บ เฮ้ยกัดเลยเหรอ วินน่าจริงไปกัดตัวใหญ่ๆดิ เฮ้ยกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วไปกัดตัวนั้นเด็ไปกัดตัวนั้นดิ เบนไปกัดตัวนั้นไป เข้าไปกัดตัวนั้นไป เฮ้ยดินตัวนี้มันมีหลายตัวเลยดูดิ มีตัวนี้อยู่ในไข่ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวพ่อมัน ไดโนซอรัสไดโนโฟซอรัสเหมือนกัน เหมือนกันเหรอ อ๋อ เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับตัวนี้ ตัวนั้นมันขยับได้ ตัวนี้มันขยับไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห เป็นชอบไหมตัวมีปีกชอบไหม อุ้ยเรายังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างในก่อน อันนี้จะมีสลับตัวน่ารักน่ารักกับตัวที่ขยับได้บินดูดิ บินดูดิ ตัวนี้น่ารัก ออกมาจากไข่อะน่ารักนะ อุ้ย ตัวนี้ยังไม่เห็นเลยแอร์บิโอนิกแอร์บิโอนิก
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยตัวนี้วินที่มันหัวล้านล้านอะ นี่วินตายอยู่นี่ตายอยู่นี่
ว่า เอาไปกัดยัง
เฮ้ยขยับได้ทั้งสองตัวเลยตัวนี้มันหัวล้านด้วยดูดิ
โอ้
เห็นป๊าป๊าไหมป๊าป๊าจับ
ไม่เห็น น้องจีนชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
เอ๊ะทำไมเขารู้ว่ามันร้องอย่างนี้มันเกิดทันจะเกิดหรือเปล่า
ตายแล้วเดี๋ยวตกให้
โอ
วินไป้นู่นวิ
ย
น ไปดูตัวใหญ่ไปดูตัวใหญ่
มาเร็ว
อุ้ย
ไปดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไข่มันนี่ มันฟักไข่อยู่ มันฟักไข่อยู่ใช่ไหมวิน โอ้ย เฮ้ย มันออกมาจากไข่นี่ใช่ไหม อะไรเนี่ยแอนิโลเลสเตส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อสองเท้า เนี่ยเขาก็เลยขังไว้ไงมันดุร้ายอ่ะ มันดุร้ายเขาก็เลยขังไว้ โอ้โหมีไข่ด้วยนะผมอ่ะ
ไอ้นี่มันต้องกินชุดนั่นเนี่ยใส่ถุงไว้
ตัวนี้เหมือนเม่นเลยอ่ะมีหางพร้อมสลัด เหมือนเม่นเลยเหมือนเม่น
มันดีนะมันไม่ต้องเลี้ยงให้อาหารมันเลยทำทีเดียวเสร็จ
ไหนบอกว่าอยาก
แล้วคนก็มารอดู วินไม่ชอบวินกลัว
ทำไมอ่ะ
จะวิ่งหนีเราออกไปข้างนอกหลายเรา อุ้ยตรงนี้น่ารักวินดูมันกัดอะไรอยู่น่ะไปดูไหม ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
พวกนี้มันเดินมาร้องไม่ได้หรอ
ตัวนี้น่ารักไหมอุ้ยดูดิมันกัดอะไรมันเป็นมังกรหรือเป็นมาเป็นปลาหรืออะไรอ่ะไปดูดิโอ้เด็ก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 อุ้ยน่ารักไหม อุ้ยมันกินปลาหมึกหรือเปล่าวินมันกินตัวอะไรเนี่ย เนี่ยเขากินตัวอะไรเข้าไปเนี่ย
ไปอ่ะ
หรอ เขากินปลาเข้าไป หูยตรงนี้ในนี้น่ารักมากเลยเนาะน่ารักไหม น่ารัก วินชอบเลยใช่ไหมในเนี้ย ชอบ ตัวขยับได้วินกลัวนะวินชอบพวกนี้ ตัวนี้มันชอบตัวไม่ขยับมันชอบอยู่
ขึ้นไหนขี่มาเลยพี่ขี่ เดี๋ยวตาพาขี่ไป
กลัว กลัว ไม่สมกับอยากมาดูเลยคนเขาก็สาพามา
ก็นี่เนี่ยมันตัวนี้เลย
กลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
กลัวกลัวกลัววินกลัวน้องจีน น้องจีนอุ้ยอุ้ยข้างหลังน้องจีนมีไดโนเสาร์น้องจีนคะน้องจีนตื่นเต้นให้หน่อยค่ะ กับไดโนเสาร์เดินได้วินพร้อมไหมพร้อมไปสู้ไหม
เอาดิไปเอาดิ
ไหมพร้อมสู้ไหม โอเค
อ่ะ
เราไปสู้เลย
เอาดิไปขี่มาเลย
มันกลัวโดนกัด วินไม่กลัวหรอกวินให้กันเขาไปแล้ว เมื่อกี้วินยังยื่นเงินให้อยู่เลยวินไม่กลัวหรอก กัดหัววินเลยกัดหัววินเลย โหไปแล้วนะครับไดโนเสาร์เขาเดินไปทำงานต่อแล้ว
โอ้มันรอดได้เลยด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะออกไปทางออกแล้ว ทางออกมันจะมีเป็นแบบเรืองแสงใช่ไหม โอเคครับเดินไปเลยเดินไปเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเขาเป็นไดโนเสาร์เรืองแสง เฮ้ย อุ้ยวินเขาเป็นไดโนเสาร์มนุษย์หิน เป็นไดโนเสาร์เป็นหินอะ โอ้โห ตัวข้างในนี้แสงสีมากเลยแล้วก็เป็นหินด้วย โอ้โหเป็นเหล็กด้วยค่ะ เป็นเหล็กด้วยค่ะโอ้โหแต่อยู่ข้างในนะคะมืดแล้วก็เรืองแสง อีกด้านหนึ่งจะเป็นเรืองแสง ตรงนี้มีแสงเฉยๆโหอันนี้บ่อ เว้นมาดูบ่อศักดิ์สิทธิ์บ่อศักดิ์สิทธิ์ดูดิ มาดูนี่บ่อศักดิ์สิทธิ์ ไปดูดิมีอะไรอยู่ในนั้น มีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า อุ้ยเขามีควันออกมาด้วยมันมีอะไรอยู่ในนี้ อุ้ย มันมีอะไรอยู่ในนี้มีไข่ไดโนเสาร์อยู่ในนี้หรือเปล่าเขาฟักไข่ไดโนเสาร์ไว้หรือเปล่า อุ้ย ตาเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะนี่ก็เฮ้ย มีอะไร ตัวนี้เป็นพวกไดโนเสาร์เรืองแสงนะคะเขาจะเป็นแบบห้องมืดๆ แล้วก็อยู่ตรงทางออก เฮ้ย โอ้โห วินสวยมากอะ วินอยู่ไหนเนี่ย หาวินไม่เจอเลย เดินไปแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นทางออกนะคะ ออกไปเขาก็จะทำเป็นสีเรืองแสงไว้ภาพไดโนเสาร์สวยมาก ออกมาแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ DREAM KIDS Journey ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะรบกวนกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายวินบ๊ายบายหน่อยดิ บ๊ายบาย เอ้ย แล้วทีเข้ามาไม่ใกล้เขา
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ